ครับวันนี้เราเข้ามาที่สวนยางนะครับ ที่อำเภอปะเหลียนนะครับ ตรงนี้ตำบลอะไรนะครับ
บ้านนา
ตำบลบ้านนานะครับอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าดูสภาพทั่วไปของยางพาราแปลงนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น ที่ซับน้ำ เป็นที่ซับน้ำ ทำให้ยางเนี่ย เจริญเติบโตได้ไม่ดีนะครับ ลักษณะต้น สังเกตได้นะครับ ตัด ตัดกี่หน้าเลยนี่
หน้าทุกตาย
หน้าสุดหน้าสุดท้ายเลยนะครับ สภาพต้นที่น้ำน้ำซับนะครับ ก็ไม่ดีแต่เป็นการยกร่องถ้าเกิดไม่ยกร่องเนี่ยไม่มีทางที่จะนั่นได้นะครับ แต่แปลงยางที่เราจะมาดูวันนี้เนี่ย เป็นแปลงที่อยู่ด้านหลังเรานะครับ แปลงนี้ อ่ากี่ต้นนะพี่
ปั้นเป็ดโดยเท่า
หนึ่งพันแปดร้อยต้นพอรู้ได้พันไหมนี่ หกร้อย
จำมัวมัดไม่รู้
ไม่รู้อ่านี่เป็นอันนี้เป็นเป็นแปลงอีกอ่าของอ่าเท่าแก่นะครับ
ตรงอันนี้
อ่าเป็นอ่าสังเกตดูนะครับ สภาพต้นตอนนี้นะ ช่วงนี้ช่วงช่วงช่วงที่ผ่านมาฝนเนี่ยอ่า ตกมากก่อนหน้านี้นะครับทำให้ใบเนี่ยอ่าร่วงเกิดใบร่วง เกิดเชื้อไฟทอปธอร่าลง แล้วก็ใบร่วง แต่ขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ใบจะเล็กมาก สภาพดินตอนนี้นะครับ เรามาดูนะว่าค่า พี เอช อยู่ที่เท่าไหร่ เมื่อวานฝนตกแล้วนะ อุ้ย บักลงไหม เดี๋ยว เนี่ยที่มีความชื้น ค่าดินปกตินะครับ หกจุดแปด ค่าดินปกติ ถือว่าดินไม่เป็นกรด ใส่ปุ๋ยตัวไหนมันก็จะรับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องมาปรับปรุงสร้างดินใหม่นะครับ แปลงนี้จะเป็นดินร่วน ดินร่วนเหนียวนะครับ แต่ก็จะมี มี ลูกรังด้วยนะ เนี่ย
นี่นี่รู้เรื่องจำเหมือนจำบุญ
อ่าครับ ก็จะเป็นพื้นที่สังเกตได้นะ แปลงนี้ ดินไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า จะมีต้นไม้ต้นหนึ่งก็เรียกเรียกต้นไหนนี่ ต้นเบล ภาคใต้เรียกภาคใต้เรียกต้นเบล <laughs> นะก็ ให้สังเกตได้เลยนะครับว่าถ้าเป็นดินประเภทนี้นะครับ ต้นไม้ไม่ค่อยเจริญเติบโต ธาตุอาหารไม่ไม่ค่อยพอนะครับ สูตรที่เราจะต้องเข้ามาปรับปรุงใหม่ก็คือต้องใช้ ตัวอินทรีย์ก่อนนะครับ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยหว่าน บริเวณทรงพุ่มนะครับต้องว่านบริเวณนี้นะ อันหมดเลยว่านในป่าเลย ตรงนี้มันก็มีรากนะ ว่านในป่าแต่ไม่ต้องไปใต้กลางนู้นนะ รากอยู่อันนี้ทุกปีนะครับ ทางนี้เนี่ยเขาจะไถไถดินนะครับ ตัดราก
พี่โกนั่นแกต้อยซึ่งในปอบปีนี้ยันแกแกตั้งง่ายอย่างนี้ตั้งลง
ครับ อ่าครับ อ่าแสดงว่ารากที่ที่จะเกิดขึ้นใหม่ก็อยู่อยู่บริเวณนี้นะครับเวลาหว่านปุ๋ยให้หว่านบริเวณนี้ แล้วก็ ให้ทั่วระหว่างต้นก็ใช้ได้นะครับหว่านให้ทั่วเลย นะครับเพิ่มจุลินทรีย์ตัวที่ดีลงไปในดินเพื่อให้การฟื้นฟูเนี่ย ฟื้นฟูดินก่อนนะครับเพื่อให้ดินเนี่ยเลี้ยงพืช สังเกตดูนะครับตอนนี้เราถ่ายไว้ก่อนนะวันนี้นะ วันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สภาพใบตอนนี้นะ ใบจะเป็นเขียวอมเหลืองแล้วก็ใบเล็ก นะครับพืชไม่สามารถสร้างแป้งน้ำตาลได้ทำให้ผลผลิตเนี่ยตกต่ำนะครับ อ่าปีใกล้หนำยางใช่ไหม ได้กี่เปอร์เซ็นต์
เปิดขึ้นก็หยิบ หยิบอกหยิบเจ็ดตรงนั้น
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถือว่าน้อยนะครับถือว่าน้อยมาก
บางทีบางทีก็ต่ำว่างพี่
อ่าถือว่าน้อยมากมาเหมือนกับอ่ายางเพิ่งเปิดกรีด
อยู่ประมาณนั้นแหละแต่ว่า
เปอร์เซ็นต์จะน้อยนะครับแต่จริงๆยางนี้ก็ตัดเป็นภูที่เท่าไหร่แล้วนี่ หนึ่ง ภูสามแล้วนะครับภูสามแล้ว นะครับ
ไม่ดูก้นดูแรงครับพูดบนนั้นเปอร์เซ็นต์
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเราจะทำคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวอีกสามเดือน หลังจากที่เราเข้ามาปรับปรุงแปลงนี้แล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายแล้วก็เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะโอเค นี้อีกต้นหนึ่งนะครับดูสภาพนะครับยางเมื่อขาดธาตุอาหารนะครับก็จะเป็นโรคเปลือกแห้งนะครับเปลือกแห้งแบบนี้นะครับและตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เราเจอก็คือปลวกเริ่มมาที่ที่โคนต้นเลยนะ ปลวกไม่ได้กินพืชสดนะครับไม่ได้กินเนื้อสดแต่ก็จะกินเปลือกที่มันจะมีปัญหาที่เปลือกมันตายเปลือกแห้งแบบนี้นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ย ก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยเนี่ยพอมันเริ่มตายนะดูนะ ปลวกก็เริ่มเล่นงาน เดี๋ยวไม่กี่วันมันก็จะล้มแล้ว
นี่ตรงนี้มันไม่จะลงกินนี่นี่
ครับ ตรงนี้ไม่กินนะเห็นไหมครับว่า ส่วนที่เป็นเนื้อสดอยู่นะมันจะไม่กินเนื้อไม้ที่สดอยู่เนี่ยมันจะกินเนื้อไม้ที่ตายนะครับในเมื่อเปลือกแห้งมันก็ตายไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็มีปลวก สุดท้ายแล้วพอลมพัดมามันก็จะโค่น นะ เราก็ต้องรีบแก้ไขโดยการ ฟื้นฟูดินก่อนนะครับแล้วก็ให้ธาตุอาหารที่ ที่ต้นไม้ต้องการนะครับเพราะว่าต้นไม้ก็ต้องการธาตุอาหารทั้งสิบหกธาตุนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องต้องทำด่วนเลยนะครับตอนนี้ก็คือฟื้นฟูดินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาปุ๋ยสูตรสูตรอื่นที่บำรุงต้นเนี่ยเอามาใส่